어, 뭐야?
하트.
빛나.
아, 함께
함께 빛나요? 함께 빛나.
เปล่งประกายด้วยกัน
함께 빛나. 우와, 예쁘다.
สวยงามมากเล
오, 감동이에 요, 우리 다이브.
ย ซาบซึ้งจังเลย
언제 이 런 걸 다 준비했어요?
เตรียม FanProject แบบนี้กันเมื่อไหร่คะ
우린 진짜 우리 공연 보러 와주는 것만으로도 너무 고마운데
แค่ทุกคนมาหาพวกเราในฮอลล์แบบนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ
이렇게 마지막 이벤트까지 준비해줘서 너무너무 고마워요, 우리 Thai DIVE.
แต่ทุกคนตั้งใจเตรียม FanProject มาให้พวกเราแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ DIVE ชาวไทย
รักนะ จุ๊บๆ 너무 감동이야.
ประทับใจมากๆเลย
너무 예쁘다. 유독 더 빛나는 것 같아요, 여 기 가.
แล้วคือมัน พอเห็นจากบนเวทีทุกคนคือแบบเปล่งประกายมากๆจริงๆเลยนะคะ
그럼 혹시 이대로 사진 찍을 수 있을까요?
ขอถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
너무 예쁜데.
สวยงามมากเลย
하나, 둘, 셋. Who is our prom queen? Thank you. 네, 저희 고마운 마음을 담아서 한 명 한 명씩 소감을 전해보도록 할게요.
พวกเราก็ขอบอกความรู้สึกทีละคนเลยนะคะ
네, 저부터 하겠습니다.
เริ่มจากหนูเลยนะคะ
네, 다이브.
눈을 가리면서 얘기하겠습니다.
เดี๋ยวน่าจะต้องปิดตานิดนึง
제가 복귀하고 나서 이렇게 6명이랑 무대에 올라가는 게 되게 오랜만이었잖아요.
คือหลังจากที่เลกลับมาทำงานกิจกรรม แล้วก็ได้ขึ้นเวทีแบบนี้ครบทั้ง 6 คน
그래서 정말 많이 떨리고 되게 많이 두려워했었는데
บอกตรงๆว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นกังวลมากๆเลยนะคะ
이번에 아시아 투어를 돌면서
แต่ว่าการที่ได้มีเอเชียทัวร์แบบนี้
그리고 오늘 이렇게 태국 다이브 앞에서 무대를 하면서
และการที่ได้มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็โชว์บนเวทีแบบนี้ต่อหน้า DIVE ชาวไทยทุกคนแบบนี้
진짜 정말 모든 순간이 행복했습니다.
ทุกๆวิที่อยู่ด้วยกันมันคือเต็มไปด้วยความสุขจริงๆเลยค่ะ
항상 저 곁에 있어주셔서 정말 정말 감사드리고요.
อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างนะคะ
저희도 항상 다이브 생각하는 거 알죠?
ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าพวกเราคิดถึง DIVE เสมอ
오늘 진짜 안 울려고 <laughs> 끝까지 안 울려고 했었는데
วันนี้คือแบบตั้งใจแบบไม่อยากจะร้องไห้
하면서 자꾸 눈물이 나려고 하더라고요.
แต่ว่ามันประทับใจมากๆ น้ำตาจะไหลอะค่ะ
<laughs> 다이브가 항상 따뜻한 호응으로 반겨주셔서
เพราะความรักที่อบอุ่นมากๆของ DIVE
너무너무 저는 세상에서 제일 행복한 사람이라고 생각해요.
เลคิดว่าเลเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยนะคะ
무대를 하면서 멤버들이랑 그리고 다이브랑
การที่ขึ้นบนเวทีพร้อมๆกับ member ทุกๆคน แล้วก็ได้เจอ DIVE ทุกๆคน
눈 마주치면서 무대를 하는 게
ได้สบตาในระหว่างการแสดง
정말 정말 행복했거든요.
มันเป็นเรื่องที่มีความสุขมากๆเลยอะค่ะ
앞으로 <laughs> 다행이다. <laughs> 네, 앞으로 저희가 더 많이 좋은 퍼포먼스가 음악을 준비하면서
พวกเราหลังจากนี้ไปก็จะเตรียม performance ดีมากขึ้น เพลงที่ทุกคนน่าจะรักมากขึ้น
또 여기 태국에도 오고
แล้วก็มาหาทุกคนในประเทศไทยอีก
다이브한테 행복을 줄 수 있는 아티스트가 되고 싶습니다.
แล้วก็อยากจะเป็นศิลปินที่มอบความสุขให้กับ DIVE ทุกๆคนด้วยนะคะ
다이브 정말 진심으로 고마워요.
DIVE ทุกคนคะ อยากจะขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงเลยนะคะ
랑랑 쭈쭈.
네, 괜찮아요.
ไม่เป็นไรนะคะ
그럼 저도 소감을 말해보겠습니다.
งั้นค่ะเออก็ขอบอกความรู้สึกนะคะ
일단 이번이 저희 아시아 투어의 마지막 팬콘서트인데요.
ก็คือครั้งนี้ก็คือประเทศที่นี่นะคะ ก็จะเป็นที่สุดท้ายของเอเชียทัวร์สำหรับแฟนคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ
처음 서울에서 시작해서 이렇게 여름으로 어느새 다가와서 태국 다이브 분들까지 만나게 됐다는 게 믿기지 않는 것 같아요.
คือเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่าจำได้ว่าเพิ่งเริ่มที่กรุงโซลใช่ไหมคะ แล้วคือตอนนี้พวกเราอยู่ในประเทศไทยแล้วอะค่ะ
근데 그 시간 동안 정말 여러분들을 만나면서 많은 위로와 힘을 얻었거든요.
ช่วงเวลาที่ได้เจอแฟนๆในหลายๆที่นะคะ พวกเราก็ได้กำลังใจจากทุกๆคนมากๆเลยนะคะ
그래서 저희는 여러분들한테 받은 이 에너지로 앞으로도 쭉 좋은 노래 들려드리도록 노력할 것 같아요.
ก็คือ energy ที่ทุกๆคนให้มาพวกเราได้เติมพลังนะคะ พวกเราก็จะกลับไปตั้งใจทำงานเพื่อจะเตรียมเพลงต่อไปนะคะ
그래서 너무 아쉬워하진 말고 저희가 다음에 또 만날 때까지 기다려요.
อย่ารู้สึกเสียดายหรือเสียใจมากที่พวกเราต้องบอกลากันแล้วนะคะ หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้นะคะ
알겠죠?
เข้าใจนะคะ
그리고 아까 비디오를 보는데 저도 막 눈물이 날 것 같더라고요.
เมื่อกี้เห็น FanProject นะคะ ก็คือคาอึนก็จะร้องไห้เหมือนกัน
그리고 뒤돌아서 딱 여러분들이 이 슬로건이랑 이렇게 글씨까지 준비해 주시는 거 보는데 너무 감동적인 거예요.
ก็คือพอหันมาปุ๊บ อีเวนท์ที่ทุกคนเตรียมให้ที่ชูป้ายทุกๆคนคือแบบมันประทับใจซาบซึ้งมากๆเลยอะค่ะ
그래서 저도 레이처럼 아, 나 진짜 행복한 사람이구나 이렇게 느꼈어요.
ค่ะเอยก็รู้สึกแบบที่เลพูดนะคะ คือเฮ้ยเราเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลยอะ
저는 여러분들한테 받은 정말 이 큰 사랑을 또 더 큰 사랑으로 보답해드리고 싶거든요.
คืออยากจะบอกว่าอยากจะตอบแทนความรักที่ทุกคนให้มาความรักของทุกคนที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะเอยจะตอบแทนนะคะ
그래서 앞으로 정말 좋은 노래와 좋은 무대와 많은 사랑으로 꼭 여러분들께 다가서겠습니다.
สัญญาว่าจะมีเพลงใหม่ที่ดีๆ แล้วก็การแสดงที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความรักที่จะมอบให้กับทุกๆคนเลยนะคะ
정말 감사해요, 다이브. 태국 다이브. 오늘 마지막이지만 정말 행복했어요.
ได ฟ์ชาวไทยคะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว วันนี้มีความสุขมากเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
감사해요, 다이브.
ขอบคุณมากค่ะ
네, 다이브.
오늘 재밌었나요?
วันนี้สนุกไหมคะ
네, 저희도 너무너무 추억이 되는 날이었는데요.
สำหรับพวกเราวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราได้สร้างความทรงจำดีๆไปอีกหนึ่งวันนะคะ
저희가 프롬퀸 이 팬콘서트를 2월에 시작해서 벌써 7월 마지막 공연이더라고요, 오늘이.
ก็คือจำได้ว่าสำหรับแฟนคอนเสิร์ต Prom Queen ของพวกเราครั้งนี้เริ่มตั้งแต่เดือนที่ 2 ตอนนี้เราอยู่ในเดือนกรกฎาแล้ว
원래 재밌으면 시간이 빨리 가는데 다이브랑 함께 있으면 시간이 정말 매일 빨리 가는 것 같아요.
คือรู้สึกว่าทุกๆ moment ที่ได้อยู่กับ DIVE เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยอะค่ะ
그래서 너무너무 아쉽지만 하루하루를 온전히 즐기려고 하는데
ก็คือรู้สึกเสียดายมากๆเลยนะคะ
오늘도 너무너무 소중한 그 날 중 하나가 될 것 같아서 우리 다이브들도 그렇게 생각해 줬으면 좋겠어요. 오늘이 정말 중요한 날이다라고.
แต่WONYOUNGคิดว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราได้สร้างความทรงจำดีๆ แล้วก็จะเป็นวันที่สำคัญแล้วก็มีความหมายมากๆ หวังว่าจะเป็นวันที่มีความหมายมากๆสำหรับแฟนๆด้วยนะคะ
오케이? <laughs> 앞으로 더 자주 볼 수 있게끔 우리가 활동 열심히 할 테니까요. 우리 곧 조만간 또 곧 만나요, 다이브.
พวกเราก็จะตั้งใจทำงานเพื่อที่จะหาโอกาสมาหาทุกคนบ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เจอกันเร็วๆนี้นะคะ
마지막 함께 해줘서 너무 고마워요.
ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับพวกเราในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ 다이브.
다이브! 네, 오늘 벌써 이렇게 프롬퀸즈 마지막 공연이 끝났네요.
Prom Queens นะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็จบลงแล้วนะคะ
아직도 한국에서 이거 팬콘 처음으로 준비하던 기억이 되게 선명한데요.
เพราะว่ายังนึกถึงวันที่พวกเรายังเตรียมงานแฟนคอนเสิร์ตในวันแรกได้อยู่เลยนะคะ
뭔가 공연을 할 때마다 그때 제가 막 했던 생각들이 막 생각이 나더라고요.
มันก็เลยทำให้ยูจินนึกถึงแบบเรื่องราวต่างๆ หรือว่าความทรงจำดีๆต่างๆอะค่ะ
그래서 매번 공연할 때마다 많이 느끼게 되었고 또 많은 생각을 하게 되었던 것 같아요.
ก็คือทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแฟนคอนเสิร์ตแบบนี้ก็มีโอกาสที่พวกเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะคะ
그리고 공연하면서 조금 이렇게 힘이 들고 지칠 때마다 다이브 이렇게 응원 소리를 들으면 또 신기하게 힘이 나는 게 참 신기하더라고요.
คือจะบอกว่ามัน Amazing มาก ๆ เพราะว่าเวลาที่พวกเรา perform อยู่บนเวทีบางทีที่เรารู้สึกเหนื่อย แต่พอได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ของทุก ๆ คนนี้เรามี energy เยอะขึ้นมาค่ะ
네, 그래서 우리 다이브들의 도움 덕분에 잘 마칠 수 있었다라는 얘기 하고 싶었고요.
ก็เลยอยากจะบอกว่างานนี้สำเร็จมาก ๆ เพราะ DIVE ทุกๆคนเลยนะคะ
앞으로도 많은 도움 받고 싶다라는 얘기 또 하고 싶었어요.
ก็เลยอยากจะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ DIVE
해줄 거죠?
ทุกคนจะอยู่เคียงข้างใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ 이렇게 아시아 팬콘 마지막을 태국에서 할 수 있어서 더욱 더 반갑고 더욱 더 의미 있었던 것 같고요.
รู้สึกว่ามันพิเศษมากๆ แล้วก็มีความหมายมากๆ ที่ได้มาเล่นแฟนคอนเสิร์ตในประเทศไทยเป็นประเทศสุดท้ายนะคะ
정확히 언제라고 할 순 없지만 여러분이 생각하는 것보다 빨리 돌아오겠습니다.
ยังบอกไม่ได้ว่าวันไหน แต่ว่าจะรีบกลับมาหาทุกคนนะคะ
기다리고 있어야 돼요.
ทุกคนต้องรอพวกเรานะคะ
안녕. 고마워요.
안녕, 다이브. 저 먼저 오늘 자랑하고 싶은 게 하나 있는데요.
คือมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอกทุกคนว่า
오늘 발레리나 머리 했어요.
วันนี้ทำเป็นทรงผมบัลเลรีน่านะคะ
예쁘죠?
สวยไหมคะ
<laughs> 자랑하고 싶었어요.
พอดีอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังอะค่ะ
태국 다이브들 우리 위해서 한 머리예요.
ตั้งใจทำผมทรงนี้เพื่อไดฟ์ชาวไทยเลยนะคะ
오늘 마지막 팬콘이었는데
วันนี้เป็นแฟนคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย
또 길다면 길고 또 짧다면 짧은 6개월이라는 6, 7개월이라는 시간 동안
ช่วงเวลา 6-7 เดือน บางคนก็อาจจะคิดว่าสั้น บางคนก็อาจจะคิดว่ายาว
많은 다이브 앞에서 공연할 수 있어서 너무너무 행복했어요.
แต่เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆ เพราะว่าได้มีโอกาสเจอแฟนๆ มากๆ แบบนี้นะคะ
저는 진짜 매 순간순간 다이브랑 함께한 순간순간은 다 잊지 않고 완전 기억하고 있어요.
คือจะบอกว่าอีซอจำทุกโมเมนต์ได้นะคะ ที่พวกเราได้สร้างความทรงจำดีๆได้ด้วยกัน
다이브도 저희랑 함께한 시간 절대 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 잊으면 안 되고 소중한 기억으로 간직해둬야 돼요. 알았죠?
ก็เลยอยากจะบอกแฟนๆ ทุกๆคนว่าทุกๆคนห้ามลืมโมเมนต์ที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันนะคะ ต้องเก็บความทรงจำดีๆไว้ตลอดไปนะคะ
오늘도 너무 소중한 시간 내주셔서 이렇게 저희 팬콘 와주셔서 너무너무 감사합니다.
ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาอยู่กับพวกเราในวันนี้นะคะ
보고 싶을 거예요.
คงจะคิดถึงทุกคนแน่นอนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
아이브.
<laughs> 음, 이 2월부터 저희가 팬 콘서트를 해오면서
อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ พวกเราก็เริ่มแฟนคอนเสิร์ตในเดือนกุมภาใช่ไหมคะ
그 기간 사이에 정규 앨범으로 컴백도 하고
ในระหว่างนั้นพวกเราก็ได้ comeback ด้วยอัลบั้มเต็มของพวกเราด้วย
개인적으로 많이 성장할 수 있는 시간들이었던 것 같아요.
รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันเป็นช่วงเวลาที่พวกเราได้เติบโตมากยิ่งขึ้น
그리고 뭔가 팬 콘서트를 하기 전부터 많은 되게 모든 것들이 처음이었잖아요.
ก็คือมันจะมีสำหรับพวกเรามันก็จะมีอะไรที่บอกได้เลยว่ามันเป็นครั้งแรกตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แฟนคอนเสิร์ต
뭐 지금까지 이렇게 익숙해지기 전에는 모든 것들을 견뎌와야 했고
ก็คือจนถึงวันนี้ที่เรารู้สึกว่าคุ้นเคย
어쩔 수 없이 내 속으로 생각하는 게 많았던 것 같은데
ระหว่างที่พวกเราทำงานไปมันก็จะมีหลายความคิดที่พวกเราคิดอยู่ในใจ
네, 우리 다이브 덕분에 잘 견딜 수 있었어요.
แต่พอ DIVE ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้พวกเราก็ผ่านทุกอย่างมาได้ดีแบบนี้นะคะ
네, 항상 안 보이는 자리에서도 뒤에서 열심히 응원해주셔서 감사하고
ก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆที่คอยส่งกำลังใจให้พวกเราสม่ำเสมอแม้ว่าพวกเราอาจจะไม่ได้เจอกัน
다이브의 응원 하나하나가 저의 마음 깊숙이 항상 온다는 걸 다이브가 알아줬으면 좋겠어요.
อยากจะบอกทุกๆคนว่ากำลังใจของทุกๆคนเสียงเชียร์ของทุกๆคนอยู่ในใจพวกเราลึกๆนะคะ
네. 아, 다이브 <laughs> 잘한다. 고마워요.
ขอบคุณ DIVE ทุกคนนะคะ
네, 진정 좀 하고. 네, 다이브 오늘 와주셔서 정말 감사합니다.
อยากจะขอบคุณ DIVE ทุกคนที่มาในงานวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ 다이브. 그리고 오늘 공연을 위해 정말 많이 도움 주신 스태프분들, 안무팀 선생님들 감사드립니다.
แล้วก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงทีมแดนเซอร์ด้วยนะคะ
다이브 같이 박수 부탁드려요.
ได้ปรบมือให้ทีมงานแล้วก็ทีมแดนเซอร์ด้วยค่ะ
감사합니다.
ขอบคุณค่ะ